กับหนังเรื่อง Nightbook นะครับ กำกับการแสดงโดยเดวิด ยาโรสกี้ นำแสดงโดยวินสโล เฟรกรี ริดยาจีเวต และคริสเตน ริตเตอร์ หนังเรื่องนี้นะครับ เป็น Original Content จาก Netflix สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนจะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ หรือถ้าเกิดว่าดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยเกริ่นมาเป็นหนังสยองขวัญก็จริง เป็นแฟนตาซีก็จริง แต่ว่าในเรทที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าด้วยตัวละครที่เป็นเด็กเดินเรื่องด้วยเส้นเรื่องสีสันต่างๆ เรื่องนี้จึงเหมาะแก่การเป็นหนังสยองขวัญสำหรับเด็กนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราดูก็อาจจะไม่ได้ค่อยรู้สึกสยองเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ย Nightbooks เนี่ยเป็นหนังที่ดูเอาความบันเทิงเป็นหลักได้ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่าถึงเรื่องเด็กคนหนึ่งนะครับที่ชอบเขียนเรื่องสยองขวัญเป็นชีวิตจิตใจนะเรียกได้ว่าบ้าคลั่งเลยทีเดียวแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็โดนแม่มดเนี่ยลักพาตัวมานะครับแล้วก็มาขังไว้ในอพาร์ตเมนต์ของแม่มดแล้วก็บังคับให้เด็กชายคนนี้นะครับเขียนนิยายทุกวันทีนี้เนี่ยคนที่ถูกจับเข้ามาขังและเขียนนิยายเนี่ยก็จะมีเด็กในนั้นที่ถูกขังร่วมกันก็จะต้องหาทางออกหนีแม่มดออกมานะครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมี เทพนิยายนิทานเจ้าหญิงเจ้าชายเรื่องอื่นๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยผสมปะปนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นหนังเด็กอย่างที่บอกนะครับจึงทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ย ความซับซ้อนของตัวหนังเนี่ย ไม่ค่อยมีคือทุกอย่างเดินเรื่องเป็นเส้นตรงเดินตรงไปข้างหน้าเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดูหนังที่มีมิติเยอะๆเนี่ยดูเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเด็กนะฮะคือเด็กดูเรื่องนี้ก็มีจินตนาการมีแฟนตาซีและมีความสยองขวัญที่ทำให้เด็กๆดูแล้วรู้สึกว่าสยองได้พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะไปฟังทีละด้านนะครับผมขอมาบอกข่าวดีกับเพื่อนๆก่อนนะครับผมขอแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Pi Network นะครับที่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งสกุลของเหรียญดิจิตอลที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนเข้าใช้งานเข้าไปขุดฟรีกันแล้วนะครับถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนทั่วโลกนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่เฟสสามเพื่อเข้าตลาดการแลกเปลี่ยนคู่เงินหรือว่าสร้างระบบ system ในการแลกเปลี่ยนของสินค้าต่างๆที่เข้าร่วมรายการนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ขุดฟรีกันอยู่ผมก็มาบอกข่าวนะครับเพื่อสร้างทีมการขุดเหมือนกันซึ่งวิธีการขุดก็ง่ายมากนะครับแค่เข้าไปเปิดแอปแล้วก็กดทิ้งเอาไว้สามารถปิดแอปไว้เลยนะครับระบบจะทำงานอัตโนมัติกดวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับ เพื่อสร้างทีมการขุดเอาไว้ขุดฟรีนะครับ ขุดกันฟรีๆเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มกันวันนี้เลยสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปโหลดได้ทั้งระบบ Android Google Play นะครับ หรือว่าระบบ iOS นะครับที่ App Store ก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลย หรือว่าที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมทิ้งเอาไว้ก็จะสามารถล็อกอินได้ทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัส Invite นะครับ Rm หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง มาสร้างทีมด้วยกันนะครับ ในการขุดเพื่อความมั่งคั่งมั่งคงในวันข้างหน้านะครับ หรือหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถแอดไลน์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปกับลิงก์นี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาทีละจุดเลยกันนะครับ ในด้านแรกเลยคือเรื่องของเนื้อเรื่องนะ บทภาพยนตร์ เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ดูง่ายมาก ทุกอย่างเดินเป็นเส้นตรง ตัวละครมีไม่เยอะครับ หลักๆมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวแม่มดของเราที่นำแสดงโดยคริสเตนริตเตอร์นะ คือต้องบอกเลยนะครับว่าแม่มดในเรื่องนี้ดูสวยดู cool มากๆนะครับ ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยนะ ก็เป็นแม่มดสไตล์แบบเลิศเลอ perfect สวยๆนะ ประมาณนั้น แล้วก็คุณริทยาจีเวตนะก็คือผู้หญิงเด็กผู้หญิงผิวสีที่ถูกขังในอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน แล้วก็คุณวินสโลเฟกกี้นะฮะที่แสดงเป็นอเล็ก ก็คือไอเด็กน้อยของเราใส่แว่นคนนี้นั่นแหละครับ ที่ถูกจับเข้ามาแล้วถูกบังคับให้แต่งนิทาน จึงเข้าไปเจอเรื่องราวต่างๆในห้องสมุดของแม่มดที่เก็บเอาไว้ ปรากฏว่ามีนิทานชื่อดังที่ถูกแต่งอยู่ในนั้นเยอะมากๆ คือหนังเนี่ยได้ adapt แล้วก็เอานิทานต่างๆมาประยุกต์ใช้ กับหนังเรื่องนี้ได้อย่างแนบเนียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเด็กๆนะ target ประมาณ สิบ ขวบขึ้นไปจนถึงประมาณ สิบห้าสิบหก เนี่ยดูเรื่องนี้เนี่ยน่าจะรู้สึกว่าโอ้เซอร์ไพรส์แล้วก็ชื่นชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ดูขึ้นไป target แบบคนที่อยู่ม.ปลายขึ้นไปจนถึงวัยทำงานเนี่ยดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกเฉยๆนะอาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ และเรื่องบทก็ถ้าเกิดว่ามองในมุมที่เขาเสิร์ฟมาให้ target เยาวชนเป็นหลักเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้เหมาะสมกับ target ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้พอดีนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราเข้าไปดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ง่วงๆก็มีหรือว่ามันไม่เดินหน้าไปไหนหรือว่ามันซ้ำๆซากๆก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะฮะในด้านที่สองคือดารานักแสดงดารานักแสดงไม่ต้องพูดถึงนะ อย่างแรกเนี่ยต้องชื่นชมเจ้าหนูวินสโลเฟลกกี้ที่แสดงเป็นอเล็กก่อนเลยนะครับเรียกได้ว่าแบกหนังเรื่องนี้เอาไว้ทั้งเรื่องเลยเพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยต้องเป็นคนเดินเรื่องเดินเกมหมดเลยนะครับนักแสดงก็มีไม่เยอะสามคนเนาะเอาเป็นว่าทั้งสามคนเนี้ยทำออกมาได้ดีไม่รู้สึกติดขัดอะไรเลยนะครับทำออกมาได้รื่นดีนะครับแล้วก็ดูแล้วก็เพลินกับบทสนทนาต่างๆฉากของการไล่ล่าการไปเจอห้องนู้นห้องนี้ไปเจอสัตว์ประหลาดปีศาจต่างๆก็แสดงออกมาได้ดีสื่อสารออกมาได้พอเหมาะพอเจาะฮะไม่แย่แต่ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีเกินไปนะผมก็คิดว่าอยู่ในระดับมาตรฐานกันแล้วกันในด้านต่อไปนะครับก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ในหนังเรื่องนี้นะครับมี location ที่ไม่เยอะมากทุกอย่างเนี่ยจะถูกเหมือนอยู่ในห้องเลยนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็น scene ที่หนีออกไปนอกอพาร์ตเมนต์ก็รู้เลยนะครับว่าเป็นการ set scene อยู่ในสตูดิโอเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกับว่าอยู่ในโลกของแม่มดหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรที่อลังการมากเพราะว่าการดีไซน์ออกแบบปีศาจสัตว์ประหลาดต่างๆยังดูเป็นหนังที่ไม่ได้น่ากลัวหรือสยดสยองนะครับอย่างเช่นการฉากเหยียบไอตัว ฟักไข่ออกมาแทนที่จะเป็นเลือดแต่เขาก็ทำให้มันดู soft ลงโดยเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีขาวๆขุ่นๆเป็นสีเขียวๆอะไรเงี้ยครับจึงทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ใหญ่ดูแล้วไม่สยองแน่ๆคือเด็กๆดูอาจจะสยองได้แล้วภาพรวมองค์รวมของงาน prop ฉากดีไซน์ต่างๆก็ดีไซน์มาแบบสีสันจัดจ้านนะครับเหมือนกับว่าออกแบบมาให้เด็กๆดูเลยนะครับแล้วก็จังหวะตัดต่อก็ทำออกมาได้สนุกนะกระชับดีเหมาะแก่หนังที่ สอดรับมุกต่างๆได้อย่างพอเหมาะพอเจาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพรวมของหนังเรื่องนี้นะครับ Nightbooks หนังแฟนตาซีสยองขวัญ ที่ใส่ความเป็นเทพนิยายลงไปด้วยเต็มสิบผมขออนุญาตให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป ห้าจุดห้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับกับ Nightbook Original Content จาก Netflix เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป ห้าจุดห้า เต็มสิบ คืออย่างที่บอกครับหนังเรื่องนี้เหมือนเสิร์ฟเอามาให้เด็กๆเยาวชนดูเป็นหลักเลยคือพอผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่า ถ้าจะถามว่ามันแย่ไหมมันมันไม่แย่นะครับเพราะว่า target หรือว่าหน้าหนังตัวอย่างเนี่ยเขาก็บอกเราตรงๆอยู่แล้วว่า ตั้งใจทำมาให้ใครดูเส้นเรื่องเป็นยังไงคือหน้าหนังไม่ได้หลอกเราเลยนะครับหน้าหนังตัวอย่างเป็นยังไงในเรื่องเป็นอย่างนั้นเลยแต่เพียงแค่ว่าคนที่ดูเนี่ยจะ สัมผัสหรือว่าชื่นชอบหรือว่าเป็นรสนิยมกับคนดูไหมหรือเปล่าแบบนั้นเองถ้าถามภาพรวมของตัวงานทั้งหมดในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเองบอกเลยนะครับว่าเขาทำออกมาได้ดีในมูดของเขาที่เขาอยากจะสื่อสารแต่ด้วยการที่ผมแบบโหอยากจะเห็นความสยองขวัญกว่านี้อีกหรือว่าอาจจะอยากเห็นเทพนิยายอะไรที่มันปรากฏมาแบบนี้หรือว่าเนื้อเรื่องที่มันรู้สึกว่า มันเดายากได้กว่านี้นิดนึงคือเพราะว่าพอมันทำออกมาแบบนี้ครับพอเป็นหนังเด็กเนี่ยทุกอย่างมันเลยดูง่ายมากผมจึงรู้สึกว่า เออมันง่ายสำหรับเราเกินไปนะครับตัว character ต่างๆก็ดูเป็นเด็กเล่นมุกสอดมุกตลกมาตลอดทั้งเรื่องจนทำให้ขาดความสยองขวัญไปอันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าตั้งใจทำมาให้เด็กดูนะคือถ้าเกิดว่าสยองเยอะๆตึงเครียดเยอะๆเด็กดูเนี่ยโอ้โหเครียดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นผู้ใหญ่อย่างเราถ้าจะดูหนังเรื่องนี้เนี่ย แนะนำว่าดูกันทั้งครอบครัวแล้วก็ enjoy ด้วยกันทั้งครอบครัวก็จะมีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังมิติเยอะๆหนักๆมาเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยดูเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่า ปิดก่อนจะจบก็ได้นะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยคือฉากที่พีคสุดๆองค์ที่สามไล่ล่าหนีออกมาแล้วก็สำหรับผมไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะว่ามัน มันไม่ได้หวือหวา คือใครดู Spiderwick มา ใครดูเรื่อง Goosebumps มา มันจะเป็นทรงแบบนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็น production แล้วก็ location ที่แคบกว่า เรียกได้ว่าเล็กเลยก็ว่าได้คืออยู่ในห้อง ห้องหนึ่งไม่ได้เห็นอะไรฉาก special หรือว่า ซี จี ที่อลังการขนาดนั้น คือมีมาบ้างแค่พอดิบพอดีประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครเหมาะกับหนูๆนะครับ เด็กๆ หรือว่าดูกันได้ทั้งครอบครัว แต่ว่าใครที่ชอบหนังมีมิติหนักๆ ใครชอบหนังสยองขวัญจริงๆ หรือว่าหนังเทพนิยายที่มันมีความวิจิตรการตาอลังการ เบอร์แบบ Maleficent อะไรอย่างนั้นนะครับ อาจจะดูเรื่องนี้แล้วไม่ชอบก็เป็นได้ ก็ประมาณนั้นนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็ให้คะแนน ห้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ แต่ว่าอาจจะเพียงแค่ต้องเลือกกลุ่มคนดูแค่นั้นเอง คนที่จะดูเรื่องนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนไปดูแค่นั้นเอง เพราะว่าเรื่องนี้เขาทำมาเหมาะเจาะกับ target ที่เขาต้องการจะให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกัน เอาเป็นว่าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองจะดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงความรู้สึกส่วนบุคคลของผมเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนดูแล้วรู้สึกยังไงมาให้คะแนนมาคอมเมนต์ชอบไม่ชอบตรงไหนแลกเปลี่ยนกันนะครับกับพื้นที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับกับคลิปนี้นะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการดู Nightbook Original Content จาก Netflix ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ